กินข้าวตะลั่นอร่อยไปกินอาหารก็สะใจทุกวันเรื่องใจว่จะกินไว้จะแอบไปไหมต้องคิดไปข้าวมันไก่หรือหอกข้าวผัดกะเพราหรือผัดกยางเลิกกันจงงวยหมดไปครับกาแปแล้วครับเขากไนไหเข้าวแล้วครับรอบแลครับทานแล้วมีผู้ถานกดไลคผมแล้วในทอทครับวันนี้มา อันนี้น่าทานมากเลยอันน like ี้วินิวาคิวข้าวราดข้าวคิวไม่เป็นไเป็นไข่เค็มหลังข้างล่างมีเป็นอันรน้ด้วยนะสลาดนะเนี่ยพอพยกขึ้นก็เห็นสลัดแล้วคิวอมฟันนุ่มไหมเนี่ยนุ่มเขานะม

กลไม่ต้องปรุงอะไรเลยก็คือว่าทำมาตรงนี้เไยนี่เนี่ยคือของบ้านเราอ่ะใหญ่อาเีสกรันการตัวนี้ ตลาดซีอิ๊วญี่ปุ่นเนาะบอกผมกนะสูตรของเขาเองไม่มีขายนะที่แอปแอปขอสูตรเขาแล้วมันรสชาติเขาจะแบบสดชื่นอ่ะกินที่ไรก็จะจะคิดถึงตลาดตัวนี้น้ำตลาดตัวนี้สิอนี่ก่อนเราเป็นสมบัติที่กินไปมากเออไอ้ข้าวหน้าปลาแซลมอนแซฟฟี่เลดอันนี้ก็อนด้วยเอาครับอันเดียเป็นเกี๊ยวทอด เคี่ยวฝอยๆเอามาชุทอดนะคะอร่อยใครชอบแบบไหนก็มาหาทานเอานะคะที่ร้านปุกปุกนะก็มีหลายรายการเลยอ่ามีหลายเมนูเลยใช่ค่ะโอเควันนี้ก็ขอทานก่อนค่ะบ๊ายบาย